เอาละครับก็กลับมาพบกับเกม The Room นะครับใน อี พี ที่สองแล้วนะครับก็มาแก้ไขปริศนาเครื่องกลกันต่อนะครับ เอ่อเบาะแสมาแล้วนะเบาะแสมาแล้ว เอ่อเขาก็บอกว่าใครสร้างไอ้สิ่งสิ่งนี้กันแน่นะ ตรงนี้เหมือนเป็นสีๆนะครับ เหมือนว่าจะใช้กล้องดูได้นะตรงนี้ เออเป็นเครื่องยนต์กลไกนะครับ แล้วคืออะไรเนี่ยตรงนี้ นี่ปะ ไม่ใช่นะ คืออะไรเอ่ย อ๋อต้องเลื่อนมาอย่างนี้เหรอ แล้วก็ยังไง เออก็เขาบอกว่าจะเริ่มที่ไหนต้องไปที่เครื่องหมาย mark อะนะ ต้องเริ่มที่เครื่องหมาย mark แล้วนี่คืออะไรเนี่ย เครื่องหมาย mark โหด่านนี้งงว่ะ ไม่รู้จะเริ่มยังไง อ๋อเหมือนต้องเอามาใส่หรือเปล่าเนี่ย เออ เครื่องหมาย mark เฮ้ยมีสี กดซีตรงนี้ได้ไหม เออเขาบอกว่า ข้างใต้ของเสา ในหนึ่งเสานะจะมี มีเครื่องหมายอยู่นะครับ ก็น่าจะตรงนี้หรือเปล่า เปิดอ๋อเลื่อนได้ นี่ไง เลื่อนได้เลื่อนได้ กดเหรอโอเคเรียบร้อย เอ่อได้มาเป็นเป็นกล่องนะครับมีจดหมายด้วยนะ กล่องกับจดหมาย อ๋อสัญลักษณ์นี้มันคือเหมือนเป็นเป็นเป็นเสาของโลกนะ เออเหมือนเป็นเสาของโลกนะครับ โอเคมีกล่อง ก็เลื่อนเลื่อนไปตามนี้ไหม คิดให้เลื่อนไปตามนี้นะครับเดี๋ยวต้องหมุนก่อนหมุนให้ตรง เออหมุนยังไงอะ ต้องไปทีละอันเนอะเออ น่าจะมาอย่างนี้ เหมือนต้องฝากลูกนี้ไว้ก่อนนะครับ แล้วก็หมุนมาทางนี้ เอาไม่ได้เว้ย ไม่ได้ไม่ได้ ยังไงอะทีนี้ มาอย่างนี้ อืมต้องลงมาข้างล่างนะครับ เออต้องลงมาตรงนี้นะลงมาข้างล่างก่อน โอเคนี่เลย ฝากไว้นี่แล้วก็หมุนมาอีกทีหนึ่ง โอเคได้แล้วได้แล้ว นี่ไม่ยากเท่าไหร่เลย อ่ะได้กุญแจมานะครับกุญแจ อ่ะได้กุญแจมาแล้วตรงกล่องก็ไม่น่ามีอะไรแล้วนะครับ กุญแจก็ใส่ตรงนี้เหรอ ไม่ใช่นะ กุญแจ ดูสิ มีสัญลักษณ์อะไรอีกไหม กุญแจนี้เปล่า รูกุญแจ อ่า ใช่ด้วยนะครับ ใส่เลย เอ่อ นี่คืออะไรอ่ะอ๋อหมุนได้นะ ผมมันต้องให้แก้เยอะเลยนะครับเนี่ย สอง สาม สี่ หมุนไปทางนี้เหรอ อ๋อ เหมือนให้แก้เหมือนครั้งที่แล้วเลยนะครับ หมุนฝั่งนี้ โห ต้องสลับไปสลับมาเว้ย แล้วก็สามใช่ไหม เออเข้าไปฝั่งนู้น หนึ่ง สอง สาม สี่ ห้า โอเค ที่เหลือก็ฝั่งนี้ โอเค เรียบร้อย มันก็ไม่ค่อยยากเท่าไหร่นะครับ เพราะเหมือนเป็นเลนนะ เลนสีแดงเหรออันนี้ เอ่อทำไมกล้องมันเอียงๆอ๋อมีอะไรอ่ะ เหมือนเป็นอะไรเล็กๆ อ๋อ เป็นไอ้นี่ไง ไอ้สัญลักษณ์ไง เอาไปใส่ที่รูปโลกนะครับ เออ แต่อันนี้มันมองได้ไหม เออ มันเป็นกรอบรูปภาพนะ ที่ทำมาจากกระดาษแล้วก็มีเลนส์ด้วย มองได้ไหม ไม่ได้ งั้นเดี๋ยวเอาไปใส่นี่ก่อน ใส่ตรงรูปโลก ไม่ใช่เว้ย สี่เหลี่ยม ก็อันนี้ไม่ใช่เหรอสี่เหลี่ยม ใส่ไม่ได้ เหลือนี้เปล่า กดยากด้วยนะ เฮ้ย มันมีตึงมา มีตึงมา อ๋อ นี่ไงอันนี้ปะ ไม่ใช่ เนี่ย เหมือนต้องเปิดอันนี้ก่อนนะครับ แล้วเปิดยังไงวะ เออเขาบอกว่าแพทเทิร์นมันจะมีแบบ มีบางสิ่งที่ตรงกันนะนะ นี่เหรอ ใช่ปะ ใส่ ก็ไม่ใช่นะ ทำไงอ่ะนี่ ไม่รู้แฮะ อืม กุญแจไปแล้ว ข้างบนมีอะไรหรือเปล่า ข้างบน ข้างบนไม่น่าจะมีนะครับ เอ่อ Q shape เขาบอกตัว Q มันจะแตกต่างจากที่อื่นนะ ตัว Q ตัว Q อยู่ไหนอะ เอ่อ Q shape Q shape ไหนวะ ก็ไม่เห็นมีนะ เออไม่มีอ่ะ ไม่ใช่อันนี้เหรอ Q shape เออนี้ไปแล้ว Q shape Q shape นี่อะไรอ่ะ เออบางอย่างได้หายไปนะครับ เอ่อ มีบางอย่างอยู่ข้างหลัง ข้างหลังเพจ เอ่อ ตรงกลางตัว Q มันคืออันไหนวะ ตรงกลางตัว Q ไม่ใช่อ่ะ ผมว่าน่าจะอันเมื่อกี้แหละ แต่ว่ามันทำยังไง ตรงกลางตัว Q เลื่อนก็เลื่อนไม่ได้นะครับ ทำยังไงวะ งง นี่ก็เลื่อนได้ตึกไปตึกมาแค่นี้นะ เอ่อ ยังไงเนี่ย งงนะเนี่ย อ๋อ นี่ไง โธ่ แล้วยังไง เลื่อนได้เท่านี้ นี่เลื่อนได้ไหม เออ นี่เลื่อนได้ โอเค อ๋อ อย่างนี้นี่เอง ปึ๊บ นี่ก็เอามาฝากนี่ โอเค นี่ไงได้แล้ว แล้วก็ใส่นี้เข้าไป อ่า เรียบร้อย เอ่อ เค ดับเบิลยู ดับเบิลยู จี ที มีอะไรบอกไหม ไอ้นี่เหมือนเป็นเลขปะ ไอ้ไม่ใช่เลขเว้ย เหมือนเป็นแบบ ไอ้สัญลักษณ์เหมือน เอ่อ ต้นไม้อะนะ ต้นไม้ในไพ่อะ เขาเรียกว่าอะไรวะ <laughs> ดอกจิก เออ ดอกจิก ดอกจิก เออ ถ้าให้เดานะ ผมว่าน่าจะเป็นคำว่าไนท์ไหม อัศวินน่ะ K N ไม่มีว่ะ ไม่ใช่เว้ย ยังไงต่อทีนี้ เปิดไม่ได้ โห นี่ไม่รู้เลยอ่ะ ไม่มีเบาะแสอะไรเลยอ่ะ เบาะแสที่อื่นมีไหม อันนี้เหมือนจะกดได้ป่ะ อืม เขาบอกว่าตอนนี้ต้องไปโฟกัสที่ด้านข้างของกล่องก่อนนะครับ ยังไม่ถึงเวลามาข้างบนนะ โอเค มีเบาะแสมาแล้ว เอ่อ กรอบ กรอบรูปในเซฟ กรอบรูปในเซฟ อืม กรอบรูป อันนี้เหรอ ก็ไม่ใช่อะนะ หาต่อไปไม่ได้อะ อันนี้ก็มองไม่ได้นะครับ อันต่อไปคืออันไหนเนี่ย อันนี้แก้ไปแล้ว มีเบาะแสมานะครับ เอ่อ เฟรมในเซฟมันจะเหมือนแบบกลมๆนิดนึง เอ่อ เป็น เป็นไซส์เดียวกับ รูปภาพที่เราหาเจอ งง บอกเลยว่างง เอ่อ อันนี้เหรอ อืม เฮ้ยผมหาทางไปต่อไม่ได้แล้วว่ะ มันยังไงต่ออ่ะ นี่คืออะไรเนี่ย หมุนไหม ไม่ได้เว้ย โหกลไกมันเยอะมากเลยนะครับ หาไม่เจอเว้ย กดได้ด้วยเหรอเนี่ย ไม่ได้ ไม่ได้เว้ย ยังไงต่อเนี่ย ทำไมทรงเสามันกดได้ด้วยวะ เหมือนต้องมีอะไรแน่เลย อืม หรือให้ดูอะไรหรือเปล่าในนี้ มีไหม ก็ไม่ไม่ใช่นะ ก็พอพอเปิดนี้เสร็จก็มีไอ้ตรงนี้ขึ้นมา ให้เดาเหรอ อืม มัวๆไป มัวๆ แต่ไม่รู้ว่าจะเอาคำว่าอะไรนะ มันก็ไม่ใช่นะครับ จดหมายมีบอกอะไรหรือเปล่า เอ่อ เฮ้ย หรือว่าเอิร์ธไหม โลกอะ เออ โลกหรือเปล่า มีไหม E ไม่ใช่เว้ย ไม่มี กุญแจ เอากระดาษมาใส่เหรอ เออ นี่ไง เอากระดาษมาใส่ โธ่ แล้วก็มามอง นี่ เฮ้ย เฮ้ย กล่องเดียวกันนี่หว่า นี่ไง S I G I L เออ S I G I L นี่ไง โอเค ดูใหม่ได้ไหม S I G S I G I L ใช่ไหม เออ S I G I L อ๋อ ถ้าอย่างนี้จะขยับได้ด้วยนะ เออ มีย้อน มีย้อน โอเค ได้แล้วนะครับ ได้แล้ว S I G I L มา S I G I L โอเค เรียบร้อย นี่ได้เป็นเหมือนเป็นแท่งอัญมณีสักอย่างนะ บูคริสตัล มีจดหมายด้วย ไอ้จดหมายพวกนี้มันก็ไม่เกี่ยวกับการแก้ปริศนาเลยนะครับ เป็นแบบเล่าเหตุการณ์เฉยๆนะว่าแบบ ว่าวันนี้ผมประดิษฐ์อะไรได้อะไรอย่างเงี้ย เออ ไอคนที่ประดิษฐ์กล่องนี้ขึ้นมานะครับ ประดิษฐ์กลไกเนี้ย เอ่อ แท่งคริสตัล ใส่นี้ปะ ดูตรงนี้มันเบี้ยวๆแปลกๆ ไม่ใช่ เอ่อ ตรงไหนอะ นี้เหรอ ไม่ใช่นะ ข้างบนก็ยังไม่ใช่นะครับ แท่งคริสตัล นี่คือลูกโลก ไม่น่าเกี่ยว เฮ้ย หรือว่าลูกโลกหรือเปล่า ไม่ใช่นะ เบาะแสมาแล้ว เอ่อ ต้องหาที่ที่จะใส่ไอ้คริสตัลนี้เข้าไปนะครับ ต้องหารูใส่ ข้างบนนี้หรือเปล่า ไม่ใช่นะ อันนี้ก็เปิดไม่ได้ เฮ้ย นี่ป่ะ ไม่ใช่นะ อ่ะ เบาะแสมาแล้ว เอ่อ ต้องหาบางสิ่งที่มัน มันเป็นตรงฐานน่ะ ฐานตรงบล็อกมันน่ะ เออ ก็กี่เหลี่ยมเนี่ย หนึ่ง สอง สาม สี่ ห้า หกเหลี่ยม ฐานจะเป็นหกเหลี่ยม ก็ตรงเนี้ยนะ หกเหลี่ยม ไอ้ลูกโลกเนี่ย ไม่ใช่เหรอ ไม่ใช่นะ ฐานหกเหลี่ยมข้างบนมีไหมอะ อืม เอ่อ on the lip on the lip at bottom of the box ข้างล่างเว้ย นี่ป่ะ ไม่ใช่ นี่ไม่ใช่ on the lip เออ นี่ไง นี่ไง โอ้ หาตั้งนาน อยู่นี่นี่เอง โอเค เรียบร้อย เอามีแสงไว้มีแสง หมุนเหรอ ต้องเล่นมุมแสงแน่เลยนะครับ อาจต้องปรับไปเรื่อยๆนะ นี่แสงก็จะเล็กลง โอเค เป็นเส้นเลย เส้นเลเซอร์ ได้อะไรมา เอ่อ เหมือนเป็นไม้อะไรเล็กๆกันนะ เหมือนเป็นสัญลักษณ์หรือเปล่า เออ นี่ไง มีตา นี่อันนี้นี่ ใช่เลย เสียบได้นี่ โอเค ดึงออกมาครับ เป็นลิ้นชัก นี่อะไรอ่ะ เอ่อ เจอเหมือนเป็นเครื่องมือกระจกสะท้อนนะ สะท้อนแสง เฮ้ย เอากดได้ว่ะ โอเค อ๋อ มันคือแผนที่นะครับ ที่ชิ้นส่วนที่หายไปอะนะ ก็เดี๋ยวไปใส่ก่อนเลย นี่ตรงนี้ พอดีเป๊ะ โอเค ออกประตูเปิด เอ่อ ได้เหมือนเป็นตัวหมุนอะไรสักอย่างมานะ ต้องมาประกอบหรือเปล่า ไม่ใช่นะ ไม่ใช่ ไม่ใช่ เอ่อ ตรงนี้มีอะไรอีกไหมเนี่ย เฮ้ย ใส่ได้ว่ะ โอเค อ๋อ สะท้อนมานี่ นี่มีกลไกเลเซอร์ด้วยเว้ย โอเค มีแสงสว่างขึ้นมานะครับ อันนี้คืออะไรนี่ คือยังไงอะ ยังไง ยังไง มีหัวใจเต้นด้วย อ้าว ไม่ใช่งั้นต้องทางนี้เหรอ หรือต้องกดค้างหรือเปล่า ไม่ใช่เว้ยคืออะไรอ่ะ กดค้างเหรอ กดค้างก็ไม่ใช่นะ คือยังไงอ่ะ อ๋อมีอันอื่นมันเปิด อ่ะกดเลย ดูดิ เออเหมือนเหมือนกดแล้วอันอื่นมันเปิดนะครับ เหมือนต้องไปทำอันอื่นให้ทันน่ะ น่าจะใช่นะ โอเค เปิดดิ นี่ไง กดเลย อ๋อไปเรื่อยๆปะ นี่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  โอเค แล้วไงต่อ อ๋อนี่ไงนี่ไง โอเค หยิบมาหยิบมา เออ อีกฝั่งหนึ่งก็น่าจะอีกอีกอันหนึ่งอะนะ หมุนตรงกันข้ามหรือเปล่าอ่ะกดแล้วกดแล้ว เออ ตรงนี้ตรงนี้ โอเค มันต้องขยายเข้าไปนิดนึงอะนะ เออ เอาไม่เห็นมีเลย เฮ้ย เออ กดทันไหม ทันอยู่ ทันอยู่ ตรงไหนมันเปิดวะ ผมไม่เห็นน่ะ ไอ้นี่ไง นี่ไง เฮ้ย หยิบมาโหพอดีเลย โอเค อ่ะ เรียบร้อยแล้วครับ ไอ้แสงนี้เรียบร้อยแล้ว เอ่อ เดี๋ยวเอาแผนที่ไปใส่โลกก่อนแล้วกันนะ แผนที่ไปใส่โลกก่อน โลกอยู่ไหน โอเค อยู่นี่ แผนที่รูปดาว แฉกดาว ใส่ไปเลย ได้เป็นอะไรอ่ะ เอาไม่เห็นมีอะไรเลย เออ ต่อมาเป็นกุญแจนะจ๊ะอันนี้นะครับ กุญแจ ดูเงาก่อน ดูเงาก่อน โอเค มีเงามาแล้ว ปึ๊บ อันนี้ อันนี้ แล้วก็อันนี้ โอเค เฮ้ย มี มีอีกนี่หว่า แค่นี้หรือเปล่า เออ อันนี้ยังไม่ตรงนะ อันนี้ไม่ใช่เว้ย เดี๋ยวนะ เอากลับมาก่อนดิ เฮ้ย เหมือน เหมือน เหมือนมันยาวไปว่ะ น่าจะอันนี้ เออ อันแรก โอเค ต่อมาก็ อัน อันไหนอะ ไม่ใช่ อันนี้ได้ไหม อันนี้ก็น่าจะได้อยู่นะ แต่ว่ามันขาดไปเสี้ยวหนึ่ง อันนี้ อันนี้ เออ อันนี้ได้แล้ว ข้างบนได้แล้ว อันนี้ก็อันนี้ไหม ไม่ใช่นะครับ ไม่ใช่ อันนี้มานี้ก่อน เอ้ย ก็ไม่ใช่นะ เอ่อ ฝั่งนี้ไม่ใช่เลยอ่ะ เพราะมัน มัน มันแบบ ตรงกลางมันต้องแหว่งเข้าไปนะครับ อันนี้ขึ้นมานี่ เออ อันนี้น่าจะใช่นะ อันเดียว เดี๋ยวอันนี้กลับมาก่อน อันนี้ไม่ใช่ เหลือกี่อันวะเนี่ย เหลือนี้อันเดียว ปึ๊บ ลงมานี่ไหม ไม่ใช่เว้ย ไม่ใช่ ก็ไม่ใช่นะนี่ อืม หรือใช่แล้วหรือเปล่า เดี๋ยวลองเสียบดูก่อนแล้วกันนะ ไม่ใช่นะครับ เอ่อ กุญแจ เหมือนฝั่งนี้เยอะไปนะ เออ ฝั่งนี้เยอะไป นี่ลง แต่มันก็ไม่เท่ากันนะ อันนี้หรือเปล่า เออ อย่างนี้หรือเปล่า เออ น่าจะอย่างนี้นะ ลองดู ลองดู โอเค ได้ละ เออ เป็นเลนส์กล้องใช่ไหม ก็น่าจะอีกฝั่งนะครับ แสงสะท้อนอีกฝั่งหนึ่ง อ่ะ ใส่กล้อง โอเค กลไกเปิด แล้วยังไงต่อ มอง เฮ้ย เห็นมีแสงอยู่นะเนี่ย หมุนแสงยังไง นี่เปล่า เออ นี่ไง นี่ไง ไม่เห็นอะไรขยับเลยนะ เฮ้ย นี่ไง นี่ไง อ๋อ ยิงมาอย่างงี้ ก็ได้อย่างเงี้ยนะ แต่ผมว่ามันต้องยิงครบทุกอันน่ะ เออ ชิ่งมาอย่างนี้ อืม ก็เนี่ยแหละ น่าต้องอันนี้แหละ จัดให้ตรงนะครับ หรือว่าต้องหากระจกมาเพิ่มหรือเปล่า เออ แสง แสงยิงมานี่ อ๋อ มันเลื่อนได้นี่หว่า เออ นี่นี่น่าจะอย่างนี้ โอเค นี่ได้ทุกอันเลย โอเค เรียบร้อย อ่า แสงสว่างขึ้นมา ปึ๊บปึ๊บ เฮ้ย นี่ไงเปิดแล้ว อุ้ย เป็นดาวเว้ย อ่า สวยเหมือนกันนะเนี่ย สงสัยนี่เป็นกล่องอันนี้มั้ง กล่องแบบ เขาเรียกอะไรอะ ท้องฟ้าจำลอง เออ อ่ะ เป็นชิ้นส่วนทางตอนใต้ของอเมริกานะครับ ก็มาใส่ก่อนเลย อ่ะ รูปโลก รูปโลก โอเคนี้ ประตูเปิด ไม่มีอะไร ต่อไปเหลือที่มันเป็นเหมือนเป็นที่ไขอะไรสักอย่างนะ นี่ก็ไม่ใช่นะครับ กดไปแล้ว อันนี้หรือเปล่า เออ นี่ไงพอดีเลย เอาหมุนหมุนหมุน ไม่เห็นอะไรเลย กล้อง อุ้ย มีข้างในด้วยว่ะ เฮ้ย สัญลักษณ์อีกแล้วเหรอ เอ่อ มองยังไง อย่างนี้ หรือเป็นตัวเลขหรือเป็นอะไรหรือเปล่าวะเนี่ย อ๋อหมุนได้ โธ่ ผมว่าก็น่าจะแนวนี้แหละ เฮ้ย อันนี้พอมีทรงเว้ย ยังไง เออ ไม่ใช่เว้ย อันนี้ก็ไม่น่าใช่ คือน่าจะมองมาทางนี้นะ น่าจะมองเฉียงๆอย่างเงี้ย นี่ก็ไม่ใช่เลย เฮ้ย นี่ไง นี่ไง โอเค น่าจะได้นะทางนี้ นี่เรียบร้อย ยังมีปุ่มมาให้กดนะครับ กดเลย เอ่อ ได้กล่องอะไรมาไม่รู้นะ กล่อง กล่องใส่อะไรหรือเปล่านี้ หมุนได้ไหม ไม่ เอ้ย หมุนได้ว่ะ อ่า กดเหรอ ไม่ใช่ เอาเหมือนต้องเอาไปเสียบปะ เป็นรูป เหมือนเป็นรูปดาวนะครับ รูปดาว เอ่อ รูปดาว รูปโลกนี่เราใส่หมดยังอะ เหลือที่มันเป็นสี่เหลี่ยมนะตรงนี้ รูป รูปดาว รูปดาว กุญแจ กุญแจก็ไปแล้วนะ เฮ้ย นี่ป่ะ เออ นี่ไงใช่ด้วย เอ้ย กล้องขยาย ให้ดูดาวเหรอ อ๋อ ให้ดูดาวนะ อ๋อ ไอ้แสงนั่นไง เอ่อ ตรงยาวมาก็ตึ๊บตรงนี้ แล้วถ้าเอากล้องมองอ่ะ ลองดูดิ แตกต่างไหม เหมือนกันนะครับ เอ่อ ซ้ายบนลงมาขวาล่าง แล้วก็ตรงนี้ปุ๊บ โอเค ซ้ายบนขวาล่างนะ เอ่อ ดาว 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 นี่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  ซ้ายบนมาขวาล่าง แล้วก็ปุ๊บ ปุ๊บ โอเค เรียบร้อย นี่ชิ้นส่วนมา มีจดหมายด้วย เอ่อ วันที่เก้าสิงหานะ ก็ไม่น่าจะมีอะไรนะครับ อ่ะ ใส่รูปโลกเลย ชิ้นสุดท้าย โบ๊ะ อะไรเนี่ยนี่ ดึง อ๋อ ดึง โห กลไกเขาสุดยอดจริงๆอะเนี่ย โห อะไรขึ้นมาตึมเลย ขยายมา ขยายมา อ้าว นี่คือผ่านแล้วเหรอ อ้าว <laughs> เออ ผ่านเฉย เออ ก็เดี๋ยวไปเป็นทีละตอนแล้วกันนะครับ เพราะว่าตอนหลังๆมันน่าจะยากขึ้นนะนะ น่าจะใช้เวลานานนะครับ โอเคครับ ก็ถ้าชอบก็อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ กด Subscribe นะครับ เอาไว้เจอกันใหม่ในตอนหน้า บ๊ายบาย อย่าลืมกดติดตามแล้วก็กดกระดิ่งแจ้งเตือนกันด้วยนะครับ จะได้ไม่พลาดคลิปใหม่ๆหรือไลฟ์สดกันนะจ๊ะ